สวัสดีค่ะ พี่แอมกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอมจะพามาดูหมวกกันน็อกนะคะ ยามค่ำคืนนะคะของที่ร้านนะคะ แล้ววันนี้จะมีงานตัวใหม่มาให้ชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ร้านกันนะคะวันนี้ วันนี้สินค้าเรามาลงนะคะเรียวมาลงที่โกดังของเรานะคะ นี่พอเข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะเจอหน้าร้านเราแบบนี้นะคะ แหมแอร์เย็นชุ่มฉ่ำมาก แล้วเราเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะเจออาณาจักรหมวกกันน็อกนะคะ เรียกว่าอาณาจักรหมวกกันน็อกเลยนะคะ ของเราจะมีหลายแบรนด์นะคะ หลักๆของเราจะเป็นงานของซุด นี่นะคะ พาชมก่อนนะ จะเป็นงานเซนโซเราก็มีนะคะ เป็นงานของซุด นี่เข้าใหม่เพียบเลยนะคะ งานของเรียว ลูกค้าถามหากัน งานของโชว์แมนนะคะ ของเรามีทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ สวยๆ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าใบไหนสามารถแอดมาสอบถามได้เลยนะคะ จะมีแอดมินแอมกับแอดมินเจมคอยตอบคำถามอยู่นะคะตอนนี้ งาน KYT ร้านเราเป็นงานระดับ High End Brand ก็มีนะคะ ที่ราคาที่เราสามารถแตะต้องถึงได้นะคะ จะพยายาม cover ไม่ให้เกินราคา 5,000 ต่อ 1 ใบ งานสายวินเทจของเราก็มีนะคะ เป็นงานชิล เดี๋ยวนี้พาชมไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่นะคะ และร้านของเราเนี่ยมีบริการรับบัตรเครดิตด้วยนะคะ นี่ จากเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ตอนนี้ร้านเราสินค้าลงแน่นร้านนะคะ และข้อดีของเราเนี่ยคือเราขายราคาถูกมาก ถ้าจะเป็นราคาส่งได้เลยนะ มีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งนะคะที่ร้าน ไม่ลง เดี๋ยวมันโดนดูดเสียง แล้วก็ในเวลาไลฟ์สดเนี่ยจะพยายามไม่เปิดเพลงเลยนะคะ จะเป็นแค่เสียงของพี่แอมเนี่ยบรรยายให้ฟังนะคะ เพราะว่า 1 เรามีปัญหากับทาง YouTube Facebook หรือ TikTok เนี่ยจะมีกฎข้อห้ามเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเยอะมาก ทำให้ทางร้านเราเนี่ยโดนบล็อกบ่อยมาก เราต้องมานั่งแก้ปัญหากันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ใช้วิธีการพาดูร้านเอานะคะ แล้วก็ใช้เป็นคำบรรยายใต้ภาพ แล้วก็เป็นเสียงภาคของพี่แอมไป นี่ อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่แอมพาดูอีกฝั่งหนึ่งนะของทางร้าน อย่างที่บอกค่ะ ร้านเรามีสินค้าเยอะมากๆ แล้วก็ของเรามีหลายโซนนะคะ จะเป็นโซนงานวินเทจ โซนงานของร้าน Index แต่ว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหานะคุณลูกค้า มันจะมีพวก แอปหลายๆแอปที่เขาจะเอาเพลงมาให้เราในการตัดต่อทำคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะสามารถใช้ได้ นี่ เป็นไงบ้างคะ ดูแล้วเพลินตาเลยนะคะ ถ้าจะเป็นอาณาจักรหมวกกันน็อกได้เลยนะคะเนี่ย